สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รับชม YouTube ครับ เสร็จแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ทำสีครับ ให้เพื่อนๆลองชมดูก่อนครับ นี่ นี่นี่ครับ เป็นตะขอครับ อ่า ส่วนนี้ขนาดย่อครับ ขนาดย่อ กรงขนาดย่อครับ เดี๋ยวค่อยทาสีพร้อมกันครับ รูปทรงด้านหน้าครับ นี่รูปทรงด้านหน้า หมุน หมุนให้ก่อนครับ ดูด้านข้างครับ ดูด้านข้าง นี่ใส่ตาเรียบร้อยครับ ดูด้านข้างครับ นี่ครับ ความโค้งจะ ความโค้งจะไม่เท่ากันครับ นะครับ handmade สินค้าทำมือครับ บางครั้งก็ ดัดได้ไม่ไม่เหมือนกันครับ โอเคครับ ให้ชมก่อนทำสีครับ สวัสดีครับ